สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาของเฮาครับผมพี่น้อง อยู่กับงัวกับควายเด้อครับพี่น้องครับผม หลังจากห่างหายไปโดนครับ พ่อใหญ่โอเล่ลูกอีสานครับผม มื้อนี้ครับ มาแนวลูกอีสานครับผมพี่น้อง นี่นะครับ อยู่กลางท่งกลางทา อยู่กับงัวกับควายครับผมพี่น้องครับผม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกลางท่งกลาง มื้อนี้เฮาสิมาเดี่ยวแคนให้พี่น้องฟังครับผม เป็นเดี่ยวแคนอิหยัง ลูกลายใหญ่ติ ครับ เอาพี่น้องลองฟังมันครับผมพี่น้อง
ไปลูก
โอ้ย พี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงกลางทุ่งนาครับผม สุดยอดครับ กับหมอแคนของเฮาครับผม นี่ครับ หนุ่มน้อยครับผม หัวหน้าคนไกลครับ ลูกหลานของผมเองครับผมพี่น้อง บรรยากาศกลางทุ่งนา เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ บรรยากาศธรรมชาติมาฝากพี่น้องครับผม กับพ่อใหญ่โอเล่ลูกอีสานครับผม เริ่มต้นเฮ็ดคลิปกันแล้วครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปโดนครับ หลายเดือนครับผมพี่น้อง ขอฝากเนื้อฝากตัวใหม่นะครับผมพี่น้องครับ